กองพลทหารราบที่ เก้า จัดการฝึกและตรวจสอบเป็นหน่วยกองพันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พันเอกพนศักดิ์ เพรียวพานิช ผู้บังคับการกรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า ได้จัดกำลังกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ สองเก้าหนึ่ง โดยมีพันโทจิรวัฒน์ขวัญเมือง ผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สอง กรมทหารราบที่ ยี่สิบเก้า เป็นผู้บังคับกองพันนำกำลังพล พร้อมด้วยหน่วยประกอบกำลังออกทำการฝึก โดยใช้พื้นที่ฝึกทางยุทธวิธีของกองพลทหารราบที่ เก้า โดยในวันนี้พลตรีอัษฎาวุธ ปันยารชุน ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ได้เดินทางมาตรวจการดำเนินการฝึก ในการให้คำสั่งยุทธการของผู้บังคับกองพันทหารราบเฉพาะกิจที่ สองเก้าหนึ่ง ต่อผู้บังคับหน่วยขึ้นตรง และผู้บังคับหน่วยประกอบกำลัง ซึ่งในการมอบคำสั่งยุทธการเป็นการนำภารกิจที่ได้รับมอบจากหน่วยเหนือ มาผ่านกระบวนการคิดและการวิเคราะห์ภารกิจของฝ่ายอำนวยการนำไปสู่การแสวงข้อตกลงใจทางทหาร เพื่อให้ผู้บังคับหน่วย ได้นำกำลังพลเข้าดำเนินกลยุทธ์ต่อเป้าหมาย ภายใต้ขีดความสามารถของกำลังพลและยุทโธปกรณ์ที่มีอยู่ในอัตราให้เกิดประสิทธิภาพอย่างสูงสุดทั้งนี้ผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ได้กรุณาให้คำแนะนำกับผู้เข้ารับฟังคำสั่งยุทธการ ซึ่งจะเป็นฝ่ายอำนวยการและผู้บังคับหน่วยต่อไปในอนาคตว่า ในการนำภารกิจที่ได้รับมอบมาทำการวิเคราะห์ ทุกคนต้องคำนึงถึงสภาพพื้นที่สภาพภูมิอากาศ รวมถึงขีดความสามารถของฝ่ายตรงข้าม ซึ่งสิ่งเหล่านี้จะมีผลต่อการดำเนินกลยุทธ์ในทุกรูปแบบ รวมถึงการส่งกำลังบำรุงของหน่วย ที่จะส่งผลกระทบต่อภารกิจ หากมีการส่งกำลังที่ล่าช้า ฝ่ายอำนวยการและผู้บังคับหน่วยจะต้องพิจารณาหนทางปฏิบัติให้มีความรอบคอบ เพื่อให้ฝ่ายเราเกิดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติภารกิจให้สำเร็จตามที่ได้รับมอบ หลังจากนั้นผู้บัญชาการกองพลทหารราบที่ เก้า ได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญให้กับผู้แทนหน่วย เพื่อนำไปมอบให้กับกำลังพลที่เข้ารับการฝึก เพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลได้ทุ่มเทกับการฝึกอย่างเต็มขีดความสามารถต่อไป
ซึ่งเป็นกำลังที่ลุกล้ำเข้ามาในเขตประเทศน้ำเงินของเรา เพื่อทำการกวาดล้างกำลังของกลุ่มต่อต้าน ของเขากำแพง และที่หมายงองูบ้านพระเจดีย์สามองค์ บริเวณตอนล่างของเขากำแพง เพื่อผลักดันกำลังข้าศึก เอาหน้าไปเลย ยกอก ตึ้ง ตึ้ง
มาตุภูมินิวชาแนลสถานีข่าวภูมิภาคตะวันตก ขอขอบคุณทุกการติดตามครับ
มาตุภูมินิวออนไลน์ขอขอบคุณทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ